กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาพบกันนะครับกับตัวพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ อี พี นี้น่าจะ อี พี เจ็ดร้อย กว่าแล้วนะครับ เจ็ดร้อยสามสิบสอง หรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจนะครับอ่าช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่าองค์ละ สามร้อย บาท สี่ องค์ หนึ่งพัน ส่งฟรีเหมือนเดิมครับส่งฟรีเหมือนเดิม ลูกค้าใหม่มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้นะครับ สมเด็จกับหลวงพ่อเงินนะครับ เยอะมากนะครับ บอกไว้เลยใครพลาดแล้วจะเสียใจนะครับ อี พี นี้นะครับ สมเด็จกับพ่อเงินนะครับ สวยๆเลยนะครับ มา องค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านี่เอาหลวงพ่อเงินแล้วกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนี่สวยงามมากๆ ต่อไปองค์ที่สองจะเป็นเหรียญกรมหลวงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ เหรียญกรมหลวง เขตอุดมศักดิ์ นี่ <coughs> ต่อไปองค์ที่สาม เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนื้อทองแดงนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามนะครับ เหรียญนี้สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่สามนะครับ ก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวขีดนะครับ นี่นะครับ น้ำทองวิ่งนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ พิมพ์นี้ไม่มีโค้ดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้านะครับ อ่า สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ลงรักปิดทองนะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่ดูเนื้อกันไปเลยจุกๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เป็นไงครับ เนื้อสุดยอดนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับอ่าองค์ที่หกก็หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายสามชายใหญ่นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ นี่ให้ดูซูมกันใกล้ๆนะครับ เนื้อนะครับ ก้นนะครับ ขี้เบ้าเดิมๆนะครับ นี่ รายการนี้รายการที่หกนะครับ องค์ที่หกนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดนะครับอ่ะหลวงพ่อเพชรดีกว่า เหรียญเหรียญจอบใหญ่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่หลังยันนะครับ หลังยันนะครับ องค์นี้นะครับ นิยมนะครับ หลังยันนะครับ นี่เนื้ออมอมขมสนิมเลยนะครับ นี่เนื้อออกอมขมสนิมนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับองค์ที่แปดจะเป็นพระกิ่งเพชรกับนะครับนี่นะครับสะดุ้งกับนะครับหลวงพ่อบุญมานะครับจะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อบุญมานะครับพร้อมกรอบสวยๆเลยนะครับ ขึ้นคอได้เลย ต่อไปครับองค์ที่เก้านะครับ อ่าไปกันต่อกับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้านะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ไม่ต้องใช้กล้องส่องแล้วนี่เจาะเลยนะครับ เจาะให้เห็นเนื้อชัดๆนี่นะครับ นี่นี่นะครับชัดเจนนะครับองค์นี้องค์ที่เก้านะครับ นี่พระมีลงรักปิดทองนะครับนี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบอ่าเป็นขุนแผนนะครับนี่ขุนแผนพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับตลับนาคตลับ สีนาคนะครับอ่าไม่ใช่ตลับนาคตลับสีนาคนะครับสวยงามมากๆนะครับองค์นี้องค์ที่สิบนะครับ โอ้โหสวยมากครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับอ่าเป็นพระบูชาสุโขทัยนะครับเนื้อสำริดกับเงินนะครับ นี่สำริดออกเป็นเงินเลยนะครับนี่ก้นยังเห็นว่า เป็นสำริดอมเขียวเลยนะครับก้นนะครับเวลาโดนสัมผัสไปนะครับนี่จะออกเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบสองนะครับก็จะเป็นเหรียญเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิวนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบสามอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับมีช่อนะครับ โอ้โหเนื้อสุดยอดนะครับนี่โอ้โหเหมือนแก่ทองคำเลยนะครับองค์นี้นะครับดูนะครับ กระแสทองทองวิ่งนะครับนี่อันนี้เป็นขุมสนิมนะครับ ช่อเดิมๆนะครับนี่ขี้เบ้าติงติดนะครับโอ้โหอันนี้แม่งโคตรคลาสสิกเลยองค์เนี้ย โอ้ดูกระแสน้ำทองนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบสามนะครับ ต่อไปครับองค์ที่สิบสี่ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับนี่เส้นเกศาหลวงพ่อนะครับนี่นะครับ ขึ้นไข่นะครับนี่ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบห้านะครับอ่าเป็นแหวนละกันนะครับนี่แหวนหัวนโมนะครับด้านข้างๆเป็น เป็นแม่นางกวักแล้วก็เป็นพระอะไรเนี่ยนะครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับหลวงพ่ออิ่มหรือว่าหลวงพ่อกลวยตีได้นะครับเป็นแหวนหัวนโมนะครับนี่นะครับ เก่านะครับเก่านะครับองค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับอ่า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบหกนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะพิมพ์ใหญ่ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ นี่นะครับ โอ้โหสวยงามมากๆนะครับเนื้อนะครับมวลสารนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดจะเป็นพระซุ้มกอเนื้อชินเงินพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่พิมพ์ใหญ่เนื้อชินเงินนะครับ นี่มีกระหนกนะครับ นี่ โอ้โหชัดเจนนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบแปดนะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับ จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบเก้านะครับ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆนะครับ นี่เนื้อสีออกมะขามเปียกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ มีแร่นะไม่ใช่ไม่รู้ว่าเป็นมวลสารหรือเปล่านะครับ อ่า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ เหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ แชร์ยิดนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่สมเด็จวัดระฆังนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ ดูมวลสารนะครับ นี่นะครับ มวลสารแน่นๆนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ โอ้โห ดูมวลสารสิครับ นี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับ ตัดชิดเนื้อทองแดงนะครับ นี่เป็นหลวงปู่สุขนะครับ ตัดชิดเนื้อทองแดง นี่หลังมีจานนะครับ อ่า องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อผงนะครับ ด้านหลัง โอ้ยไม่ใช่เนื้อผงดิ ด้านหลังมีพระนาคปกด้วยนะครับ มีตะกรุดนะครับ โอ้ อันนี้แหมอ่ะ ไม่เป็นไรเอาสามร้อย เป็นเหมือนเนื้อเทียนชัยนะครับ เป็นเหมือนเนื้อเทียนชัยนะครับ นี่นี่มีปกสามองค์นะครับ เป็นเหมือนเนื้อเทียนชัยนะครับ โอ้หายากนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ต่อกันด้วยสมเด็จวัดเกตพิมพ์หกชั้นนะครับ นี่สมเด็จวัดเกตพิมพ์หกชั้นนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ดูนะครับ นี่มวลสารนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบห้าอ่า เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะครับ เนื้อทองแดงอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ไปไวหน่อยนะครับ ไปไวหน่อยนะครับ พามีเยอะนะครับ ต่อไปครับ ยี่สิบหกก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก ดูไปด้วยนะครับ จดไปด้วยนะครับ ว่าชอบหมายเลขอะไรนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่า ต่อไป ต่อไปยี่สิบเจ็ดอ่าเป็นพระรอดเอ้ยไม่ใช่ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่โหสวยเลยนะครับองค์นี้นะครับ เป็น นี่นะครับเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัด หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนี่องค์ต่อไปครับ ยี่สิบเก้าก็จะเป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดนะครับนี่เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทวดสวยๆนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองเช่นกันนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบนะครับเอาเป็นจอบเล็กนะครับนี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ นี่เนื้อโหดๆนะครับหล่อแบบไม่ไม่ไม่สวยนะครับแต่คลาสสิกมากนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหูบายสีอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบสองก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อเนื้อสำริดอ๋อไม่ใช่ดิเนื้อขันลงหินเนาะคล้ายๆออกขันลงหินนะครับ นี่ไม่ไม่น่าจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อห้องหรือเปล่านะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสององค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบสามนะครับ อ่าเป็นสมเด็จวังหน้ามั่งนะครับนี่สมเด็จวังหน้าลงรักปิดทองนะครับสมเด็จองค์นี้เป็นเนื้อโลหะนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อโลหะวังหน้านะครับด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสามองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่ก็จะเป็น เกศบัวตูเอ้ยฐานแซมนะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบสี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เนื้อมันดีนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบห้านะครับ ต่อกันด้วยเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบห้า สวยงามมากๆต่อไปครับสามสิบหกอ่าอันนี้จะเป็นแหวนนะครับแหวนที่เขา ขุดเจอนะครับแหวนนะครับแหวนลูกปัดสมัยก่อนนะครับอ่าองค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับ แหวนโบราณนะครับต่อไปครับสามสิบเจ็ดนะครับ จะเป็นหลวงพ่อโบยเนื้อดินนะครับคล้ายๆขุนแผนหลวงพ่อโบยเนื้อดินเลยนะครับนี่นะครับ ลานนะครับลานเฉยๆนะครับไม่มีหักนะครับนี่ด้านหน้าไม่มีนะครับ ลานแค่ด้านหลังนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับสวยมากนะครับองค์นี้ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบแปดก็จะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมเปียกทองคำแท้นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบแปด องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบเก้านะครับเป็นวัดเกตพิมพ์เข่าบ่วงนะครับนี่สมเด็จวัดเกตพิมพ์เข่าบ่วงนะครับ สามสิบเก้านะครับองค์นี้นะครับนี่ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบนะครับ สี่สิบนะครับอ่าเป็นพระนาคปกนะครับเป็นพระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่เป็นพระนาคปกเนื้อชินเงินนะครับ ไม่รู้ขึ้นที่ไหนนะครับนี่มีรอยระเบิดธรรมชาตินะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบ ต่อไปครับสี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่เป็นนั่งฐานสูงแบบนี้นะครับ นี่ดูเนื้อนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับออกปีศูนย์เก้านะครับนี่ ต่อไปครับสี่สิบสามก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับปิดตานะครับขนาด กลางนะครับปิดตารัตนะหรือปิดเขาเรียกอะไรสักอย่างนั่นแหละครับนี่ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสามนะครับองค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหล่อวัดสุทัศน์นะครับนี่อ่าเหรียญหล่อสองหน้าวัดสุทัศน์นะครับเจ้าคุณศรีสนนะครับ ต่อไปครับสี่สิบห้าก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อกาบหมากนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อกาบหมากนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบห้าตลับหลังตันนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบหกจะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่โหสวยมากเลยองค์นี้องค์ที่สี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อทองแดงรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับเม็ดตาคมมากนะครับองค์นี้นะครับองค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงนะครับ นี่เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมต่อไปครับ สี่สิบเก้านะครับอาจจะเป็นพระกุพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับอ๋อตลับหลังตันนะครับนี่นะครับเป็นพระกุเม็ดข้าวเม่าเนื้อชินเงินพิมพ์ใหญ่นะครับ เกศคดนะครับนะ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับแตกลายงาสวยๆนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อแตกลายงาสวยๆเลยนะครับ อ่า ต่อไปครับต่อไปห้าเอ็ดนะครับอ่าอย่าลืมกดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับ องค์ละสามร้อยสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับ อ่าต่อไป ต่อไปอ่าหลวงปู่สุขนะครับองค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีนะครับตลับหลังตันนะครับนี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสองนะครับหลวงพ่อเงินกันต่อเลยนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตลับหลังตันเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสามก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับรุ่นแรกนะครับ นี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่นะครับเป็นเหรียญพ่อเดิมสองสี่แปดสองนะครับนี่นะครับสวยๆนะครับ พร้อมตลับสีนาคนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนื้อทองแดงกระไหลทอง นี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับอ่าพระรอดอีกหนึ่งองค์นะครับเนื้อดินนะครับนี่องค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับจะเป็นพระกุชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับเนื้อดินพิมพ์เล็กนะครับชินราชใบเสมานะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบแปดนะครับ ห้าสิบแปดอ้าวหลวงปู่ทวดดีกว่าเตารีดนะครับหลังตัวหนังสือนะครับเตารีดเล็กนะครับนี่ทอง ทองเหลืองเอาไว้ทองผสมลมดำเดิมๆนะครับนี่นะครับ เตารีดเล็กนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบเก้านะครับอ่าอันนี้จะเป็นบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับ กุเก่านะครับเป็นกุเก่านะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังคติไม่มีหูกุเก่านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบนะครับขอเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกใช่ปะไม่ใช่ดิ อ๋อใช่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับนี่นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ นี่องค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบนะครับเนื้อสุดๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาสี่ชายนะครับนี่สี่ชายใหญ่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบสองนะครับอ่าจอบเล็กอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบสองนะครับจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบสามนะครับก็จะเป็นพระสังกัจจายนะครับ เนื้อผงผงธูปนะครับหลวงปู่โตะนะครับสังกัจจายนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสาม องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบสี่ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับนี่นะครับดูเนื้อนะครับ ดูรักแดงๆนะครับดูทองจนซีดแล้วนะครับทองเก่าจนซีดเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสี่นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกสิบห้านะครับอ่าเป็นหลวงปู่ทวดขี่คอนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบห้าแล้วนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบหกก็จะเป็นเหรียญพัดยศนะครับ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับนะเป็นเหรียญพัดยศมีจานนะครับนี่นะครับกระไหลสวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับหกสิบเจ็ดนะครับอ่านิยมนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับหกสิบเจ็ดนะครับ นี่เลย องค์ต่อไปครับหกสิบแปดนะครับก็จะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้ออีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นี่ต้อบัวเล็บช้างนะครับนี่องค์นี้ก็จะ แสกระแสนาคกระแสทองวิ่งเต็มองค์นะครับนี่ตะบลอยตะไบแต่งเก่าเดิมๆนะครับมีโค้ดนะครับองค์นี้มีโค้ดนะครับอ่า องค์นี้องค์ที่หกสิบแปด ต่อไปครับหกสิบเก้านะครับเป็นเหรียญปุโตะนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่นะครับ หกสิบเก้านะครับต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดสิบนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ดูเนื้อนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะครับ โอ้พระองค์นี้มีลงรักเดิมๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบนะครับ คลาสสิกมาก ต่อไปครับ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับอ่าขี้ตาสามชายนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบสองนะครับก็เป็นหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์รัศมีนะครับนี่แก่ทองนะครับ พระองค์นี้หล่อหล่อแบบแก่ทองนะครับนี่จานจานสวยมากนะครับ รอยเก็บตะไบนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสอง องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบสามนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสามนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดสิบสี่อ่าซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกข้างนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบห้านะครับอ่าหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมหูบายสีอีกหนึ่งองค์นะครับอ่าดูเลยนะครับหลวงพ่อเงินเยอะนะครับ อี พี นี้นะครับชอบองค์ไหน บอกหมายเลขมาด้วยนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบหกนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ เนื้อทองแดงด้านหลังมีตะกรุดอุดข้างนะครับนี่ลงรักเอ้ยไม่ได้ลงรักอุดข้างปิดทองนะครับเจ็ดสิบหกนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดอาจอบเล็กอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับ อ่าเป่าขี้ฝุ่นออกก่อนนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบแปดนะครับเป็นพระกิ่งนะครับเบตงไอ อะไรวะกิ่งอะไรเบอะไรวะ อะไร กิ่งทั้งสายใต้นะครับบิ่งกิ่งกาเปงหรือกิ่งอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยนะครับ สายใต้นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับนี่กิ่งบาเกงนะครับอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญชินราชหลวงปู่บุญหรือเหลืองปู่เพิ่มไม่มั่นใจนะครับน่าจะหลวงปู่บุญนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้า ต่อไปครับแปดสิบนะครับ อ่าจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปครับแปดสิบเอ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เนื้อเน่าๆนะครับใครชอบเนื้อเน่าๆนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับไอ้องค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ ด้านหลังเขาปิดแบบนี้เลยนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบสองนะครับอ่าหลวงพ่อเงินนิยมนะครับอ่าอันนี้จะเป็นแบบคราบผิวหิ่งๆเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสองนี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบสามนะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่สภาพผ่านการใช้มานะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสี่เป็นเหรียญธรรมหลวงพ่อธรรมจักรนะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับนี่มีจานหลวงพ่อนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่ ต่อไปครับแปดสิบห้าก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบห้านะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบหกนะครับอันนี้เป็นกรุเก่าบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่กรุเก่าบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับสวยงามมากๆนะครับนี่นะครับ เป็นกรุเก่านะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบหกนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่แปดสิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญชินราชนะครับสองสี่หกศูนย์รุ่นแรกนะครับ นี่หลังพญานาคนะครับ แปดสิบเจ็ดนะครับองค์นี้แปดสิบเจ็ดต่อไปครับ แปดแปดนะครับอ่าขี้ตาห้าชายใหญ่นะครับนี่ อ้วนๆตุบตับดีนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบแปดนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับแปดสิบเก้านะครับอ่าซุ้มกอ อ่านี่ก็สวยไม่มีกรอบแต่ดูนะครับ อันไหนมีกรอบได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้า ต่อไปครับ องค์ที่เก้าสิบนะครับอ่าเก้าสิบก็จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่สภาพ หล่อไม่เต็มนะครับหล่อแบบหูไม่เต็มนะครับ เนื้ออมขุมสนิมนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบ องค์สุดองค์สุดท้ายนะครับของ อี พี นี้นะครับ องค์ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ วัดระฆังพิมพ์เกตบัวตูมนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ